อ่ะวันนี้บ่าวบนทำงานอยู่ดี รถก็ ไม่สามารถทำงานได้เนื่องจากเกิดเหตุบางอย่างนะเดี๋ยวบ่าวบนจะมาเล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นมาดู ก่อนว่าช่างเขาถอดอะไรบ้าง เกิดจากอะไรเดี๋ยวบ่าวบนจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมติดตามดูชมคลิปไปให้จบนะครับคลิปนี้เผื่อใครที่ ที่ขับรถที่มี ระบบไฟฟ้าเยอะๆควรดูไว้นะครับ เป็นวิทยาทานครับพี่น้อง มีช่างกำลังถอดอยู่ครับ เกิดจากยังช่าง
ไม่ชัด
ไดไม่ชัด เหมือนจะเคยเปลี่ยนไปหรือเปล่านะไดตัวเนี้ยใช่ไหม
ไม่รู้ครับ ควันบุหรี่เข้าตา
ฮะ
ควันบุหรี่เข้าตาเดี๋ยว
ใจเย็นเนี่ยบ่ต้องเฝ้า
ไปแกะไอ้คคันนวมมาใส่ไง
อ๋อ
อืม
เอาเบอร์หกกันนะ
เอาไอ้คันนวมมาใส่เบอร์ห้า
เอาเบอร์ห้ามาใส่เบอร์หก
อ่าเพราะได้รุ่นเดียวกัน หมดมันทานหมดกันเอาดึงรูปแล้ว
งานนี้งานแรกว่าบล็อกเนี่ย
งานแรกเลย
โอ้โหเจิมบล็อกเลย ใส่กิฟชุดเท่าไหร่นี่อย่างนี้
ไม่รู้ฮะพี่เอกก็ซื้อให้
อ่าโอ้ เลิกงามยามดีได้เจิม บล็อกลูกใหม่ ผมนึกว่าถอด
ถอด
ที่ไหนได้เอาใส่นะครับ
แล้ว
พอดีมีอะไรอีกคันหนึ่ง ที่กำลังจอดซ่อมอยู่ในอู่สเปคมันได้กันนะครับ แต่ตัวนั้นจะเป็นหกสูบแต่ใช้ไดสตาร์ทตัวเดียวกัน ไดไดชาร์จตัวเดียวกัน อะไรบางอย่างใช้ใช้ด้วยกันได้เนาะ แต่บางอย่างก็ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ ที่มีใช้ได้แล้วก็ที่เห็นนี่ก็ไดสตาร์ทได้ไดชาร์จ ก็ดีครับได้ทำงานต่อ ไม่งั้นต้องรอซื้ออะไร การที่มีรถสองคันรุ่นเดียวกันก็ดีอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
<laughs> คันหนึ่งพังก็อาศัย หลอยอะไรกัน
ร้อยอะไรมั้ง
<laughs> คันนั้นก็รออะไรต่อไป
อันนั้นก็ถอดแล้วก็ไปซื้ออะไรก็ได้นะ
<laughs> เออได้ของใหม่อะไอไอไอเรานี่ไม่ใช่ดีนะได้ได้ของของถอดจากเขา
อืม เราได้ของถอดจากเขาเนี่ย
<laughs> เรียบร้อย เหลือใส่สายไฟแล้วก็สายพานก็ทำงานได้
ดูเจอคันนะ
คันนี้ยังไอ้คันเบอร์ห้าซ่อมไม่หนละ
ฮะ ได้ชาร์จนะ
ไดชาร์จไดชาร์จรู้สึกจะได้เปลี่ยนใหม่ แต่มันไม่เคยมีอาการนี้ไง
อืม
ตอนรื้อเครื่องเขาเปลี่ยนไดไดชาร์จหรือไดสตาร์ทให้นี่แหละ
ดึงไม่ขึ้นแล้ว ไม่เป็นไร เอาละ